ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด
เฮ้ พวกเราจะทำยังไงกันดี พวกเราควรจะอยู่เฉยๆ แล้วมองเจ้าแก่นั่นตายไปอย่างนั้นเหรอ พวกเราเคยได้ยินเกี่ยวกับตะปูตอกวิญญาณนี่ในตำนานเท่านั้น พวกเราไม่เคยเห็นเลยว่ามีใครที่สามารถดึงมันออกมาได้ ถึงแม้ว่าคนผู้นั้นที่อยู่ในสำนักชิงหนิวจะลงมือด้วยตัวเอง แต่ว่าเขาจะสามารถช่วยคนที่ใกล้ตายให้รอดกลับมาได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าข้าเดาไม่ผิด ระดับวรยุทธ์ของไปเชียนอี้เนี่ย น่าจะอยู่ที่ระดับจอมยุทธอมตะแห่งสวงสวรรค์นะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเราที่เป็นจอมยุทธขั้นสูงสุดเนี่ย ต่อหน้านางแล้วก็เป็นเพียงแค่พวกมดปลวกเท่านั้น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกเจ้าจะต้องทำงานให้กับราชวังไปหยางเจิ้นของข้า สำหรับกลุ่มพวกกระจอกแบบพวกเจ้าแล้ว เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่แก่ชีวิตของพวกเจ้า งั้นต่อไป พวกเจ้าจงส่งมอบสมบัติที่พวกเจ้ามีทั้งหมดมาซะ นี่เจ้าต้องการให้พวกเรามอบสมบัติทั้งหมดให้เจ้าเลยอย่างนั้นเหรอ หือ หรือว่าข้าควรจะเลือกสังหารพวกเจ้า แล้วก็แย่งมันมาจากศพของพวกเจ้าแทนกันล่ะ เออ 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 หือ ข้าไม่ต้องการขยะที่เหลือพวกนี้หรอก อ๋อ นี่เจ้า ในอนาคต ถ้าพวกเรามีอะไรให้พวกเจ้าทำแล้วก็ พวกเราจะส่งข่าวมาบอกพวกเจ้าเอง ใส่หัวไปได้แล้ว เฮ้ย นี่มัน นี่มันช่างน่าโมโหนัก อีเอ๋ออดทนไว้นะ มากับข้าและเรารีบไปหาท่านผู้นั้นกัน และเวลาก็ได้ผ่านไปหลายวันอย่างรวดเร็ว ณ สวนหย่อมเล็กๆของสำนักชิงหนิว น้องวู เจ้าคิดดีแล้วใช่ไหม ว่าเจ้าอ่ะอยากจะเป็นลูกศิษย์ของข้าจริงๆหรอ ใช่แล้ว ข้าคิดละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ข้าอยากจะติดตามท่านพี่อี้เฟิง อ่า ไม่ใช่สิ ท่านอาจารย์ แล้วก็เรียนรู้การแกะสลัก แล้วก็วาดภาพ มันก็โอเคอยู่ที่เจ้าอ่ะจะเรียนรู้จากข้า แต่ว่าเจ้าอ่ะจะต้องกลับไปที่แคว้นดงเฉิงกับข้าหลังจากนี้อีกไม่นานนะ เจ้าอ่ะโอเคหรือเปล่า นั่นแน่นอนสิ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ไม่ว่าข้าจะอยู่ที่ไหน ข้าก็สนุกหมดแหละ งั้นเอาละ นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ <laughs> เย้ ท่านอาจารย์ โปรดรับการคำนับจากน้องหวูคนนี้ด้วย จำนวนลูกศิษย์บวกหนึ่ง แล้วศิษย์พี่หวูเต๋าล่ะ ท่านจะว่ายังไง อะฮะ ดูเหมือนว่าที่แท้แล้ว เขาอะไม่ได้ต้องการจะสังหารข้านะ แต่ว่าเขาต้องการจะรับข้าเป็นลูกศิษย์ เขาสามารถทำลายการเตรียมการของข้าได้ทุกอย่าง แล้วก็มองออกถึงการกระทำของข้าได้อย่างทะลุปุโปง การกระทำของเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาอะมีความสามารถเหมาะสมในการที่จะเป็นอาจารย์ของข้า ข้าเข้าใจแล้ว ท่านอาจารย์ได้โปรดยอมรับการคำนับจากข้าด้วย ว้า ดีมากเจ้าลูกศิษย์ ข้าขอน้อมรับมันไว้ด้วยความเต็มใจ ลูกศิษย์บวกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้ว ฮือมันนานมากแล้ว ที่ข้าต้องแบกรับความเจ็บปวดนี้ไว้อยู่ในใจทุกๆวัน แล้วต้องรู้สึกกลัวความตายอยู่ตลอดเวลา และแล้วเวลานี้ก็มาถึง ในที่สุดข้าก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสักที หูเต๋า ข้าเห็นเจ้าวาดรูปพวกผ้ายันเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดก่อนหน้านี้ แต่ว่าฝีมือที่วาดผ้ายันของเจ้าเนี่ยยังไม่ค่อยดีนักนะ เนี่ยจะทำให้ชื่อเสียงของอาจารย์เจ้าอ่ะเสียหายหมด อ๋อหอ เจ้าคอยดูอาจารย์เขียนผ้ายันให้เจ้าสักอันหนึ่งนะ ตั้งใจดูให้ดีๆล่ะ โอ้สวรรค์ พลังที่ถูกเก็บไว้อยู่ในผ้ายันวาร์ปอันนี้นี่มัน เนี่ยมันสามารถทำลายบาเรียของแคว้นเซียนเจียง และก็สามารถวาร์ปไปยังดินแดนอมตะได้เลยนะ เขานี่ช่าง โอ้ข้าเกือบจะร้องไห้เลย โฮโฮโฮเนี่ยก็แค่ผ้ายันอันเดียวเอง เจ้าอ่ะไม่ต้องตื่นเต้นดีใจไปหรอก ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าผ้ายันอันนี้จะมีประโยชน์อะไรต่อเจ้า แต่ไม่ต้องกังวลไป เมื่อตอนที่ข้าสอนน้องหวูวาดภาพเนี่ย เจ้าอ่ะก็สามารถนั่งดูอยู่ข้างๆได้นะ แล้วในไม่ช้า เจ้าก็จะสามารถวาดผ้ายันที่มีคุณภาพแบบนี้ออกมาได้ อ๋อ ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ ฮ่า โลกนี้เนี่ยมันช่างสงบสุขจริงๆ นี่สินะที่เขาเรียกว่าการเกาะแข้งเกาะขาคนมีอำนาจ มันช่างรู้สึกดีจริงๆ <laughs> ว่าแต่ท่านอาจารย์ พวกเราอ่ะจะสามารถเขียนคำว่าดื่มชายังไงได้บ้างหรอ อะไรนะน้องวู เจ้าเนี่ยไม่สามารถเขียนได้แม้แต่คำว่าดื่มชาเลยอย่างนั้นหรอ การที่ข้าเห็นพวกเรานั่งดื่มชากันอยู่แบบนี้ จู่ๆข้าก็นึกขึ้นมาได้ว่าข้าไม่สามารถเขียนคำสองคำนี้ได้ เฮ้ๆ เอาละ งั้นเดี๋ยวข้าจะสอนเจ้าเอง นี่ นี่มัน ท่านผู้นั้นไม่อยู่ที่นี่จริงๆด้วย จากจุดที่พวกเราถูกโยนออกมาจากเรือเหาะนั่น ถึงแม้ว่าพวกเราจะเดินทางกันไม่หยุดเลย แต่ว่ามันใช้เวลาเกือบเจ็ดวันเพื่อมาถึงที่นี่เลยนะ คนที่ถูกโจมตีด้วยตะปูตอกวิญญาณเนี่ย มีชีวิตอยู่ได้แค่เพียงเจ็ดวันเท่านั้น หรือว่าสวรรค์ต้องการให้เราตายจริงๆอย่างนั้นเหรอ อ๋อฮะ อีเอ๋อเจ้ารู้สึกไหม ท่านพ่อ ตอนนี้ท่านรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม เออหรือว่านี่จะเป็นความรู้สึกของพวกเราพ่อลูกก่อนที่พวกเราจะตายอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่ใช่นะ ดูเหมือนว่าสาเหตุจะมาจากกลิ่นหอมนี่อะฮะ ที่แท้มันก็เป็นกลิ่นหอมของชานี่นี่เอง ที่ทำให้พวกเรารู้สึกดีขึ้น อะฮะ เนาะนี่มัน อีเอ๋อหมึกที่ใช้เขียนเนี่ยยังเปียกๆอยู่เลย ดื่มชา คำสองคำเนี่ยท่านผู้นั้นทิ้งไว้ให้พวกเราแน่ๆ ท่านผู้นั้นน่าจะรู้ว่ากำลังเกิดเรื่องขึ้นกับพวกเรา และเขายังสามารถคาดเดาได้อีกด้วยว่าพวกเราจะต้องมาหาเขาแน่ๆ ท่านผู้นั้นน่ะสมบูรณ์แบบไร้ที่ติจริงๆ เขาอ่ะควบคุมทุกอย่างไว้ในกำมือหมดแล้ว อ๋อ อะฮะ พลังที่อบอุ่นนี่มันกำลังกระจายไปยังทั่วร่างกายของข้า มันรู้สึกอย่างกับแม่น้ำที่กำลังเหือดแห้งที่จู่ๆก็มีกระแสน้ำไหลผ่าน ร่างกายของข้ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพื่อไม่ให้ผู้อ่านที่น่ารักของเราต้องเจ็บลูกตา ฉากของเย่เหน่งเนี่ยก็เลยถูกข้ามไป ท่านพ่อ เนี่ย มันรู้สึกดีมากๆเลย
เร็วๆเข้า อี้เอ๋อ ลองใช้พลังนี้ และพยายามผลักตะปูตอกวิญญาณเนี่ยออกมาซะ
อืม ทท่านพ่อ ตะปูตอกวิญญาณน่ะ มันหายไปแล้ว
ใช่ ของข้าก็ด้วย เจ้าตะปูตอกวิญญาณเนี่ย มันละลายหายไปด้วยพลังของน้ำชานี้ ตะปูตอกวิญญาณอะไรกัน ไปเชียนอี้อย่างนั้นเหรอ ลองดูให้ดีๆสิ เพียงแค่ชาเพียงไม่กี่แก้วเนี่ย ก็ทำให้ตะปูตอกวิญญาณเนี่ยละลายหายไปแล้ว ช่างสง่างาม ช่างสง่างามอะไรแบบนี้
อะฮะ
อ๋อ ท่านเทพธิดา มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ตะปูตอกวิญญาณที่อยู่บนตัวเจ้าพวกกระจอกสองคนนั้นน่ะสิ มันน่ะถูกดึงออกมาแล้ว
อะอะไรนะ ถ้าถ้างั้น พวกเราจะทำยังไงกันดี
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก นั่นน่ะ มันก็แค่ถูกดึงออกมาแค่นั้นเอง คนคนนั้นอาจจะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่ยังไม่ถึงขนาดเป็นภัยคุกคามแก่พวกเราหรอก
ท่านเทพธิดาพูดถูกแล้ว แต่ยังไงก็ตาม ตะปูตอกวิญญาณสองอันนั่นนะ เป็นสมบัติหายากของราชวังไปหยางเจิ้นของเรา ถ้ายังไงแล้ว ท่านเทพธิดาช่วยเอามันกลับมาได้ไหม ดีกว่าการที่มันจะตกอยู่ในมือของคนผู้นั้น
นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีใครที่จะสามารถเอาของของข้าไปได้หรอก ตะปูตอกวิญญาณจงกลับมาซะ เออ
เอ่อมีอะไรอย่างนั้นเหรอ ท่านเทพธิดา
ออร่าของตะปูตอกวิญญาณเอ้ย มันหายไปแล้ว เฮ้ย
อะอะไรนะ หรือว่าคนคนนั้นจะสามารถลบล้างออร่าที่ท่านทิ้งไว้ที่ตะปูตอกวิญญาณนั่นได้
เรื่องนั้นมันยากที่จะบอก แต่ว่าคนคนนั้นสามารถทำลายการเชื่อมต่อของข้ากับตะปูต่อวิญญาณนั่นได้ โดยที่ข้าไม่ทันรู้ตัว ถือว่าเขาไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียว
อ่า พวกเราควรจะไปพาตัวคนคนนั้นกลับมาที่นี่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่ตะปูตอกวิญญาณแค่สองอันเท่านั้นเอง ด้วยความสามารถของเขาเพียงแค่นิดหน่อยแค่นั้น เขายังไม่มีค่ามากพอให้ข้าสนใจหรอกนะ ไว้ถึงเวลาที่ข้าต้องการใช้เขาเมื่อไหร่ ข้าค่อยเอาตัวเขามาเป็นทาสทีหลัง
โอ้ งั้นพวกเราควรจะทำยังไงต่อไปดี
แน่นอนอยู่แล้ว พวกเราไม่ควรออกมาที่นี่ แล้วก็เอาพวกขยะเพียงไม่กี่ชิ้นเนี่ยกลับไป พวกเราอ่ะควรจะต้องไปเอาอย่างอื่นมาเพิ่มอีก มันยังมีงานให้พวกเราที่ฝั่งทะเลเหนือ ให้พวกเราน่ะไปล่าสมบัติกลับไปเพิ่มอีก มันไม่สำคัญว่ามันจะถูกปิดผนึกไว้ หรือว่าถูกซ่อนไว้อยู่ หรือแม้แต่ว่ามันจะเป็นของของผู้อื่น ตราบใดที่มันเป็นของที่ดีใช้งานได้แล้วก็ พวกเราน่ะจะต้องเอามันกลับมาให้หมด
ท่านเทพธิดา วางใจได้เลย
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ